เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในโยกังนะครับ เดี๋ยวมีรวมโค้ดไว้เนาะใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีโค้ดใหม่นะครับ เออเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดสักนิดนึงว่า อันนี้เป็นความรู้ของหมีแล้ว อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่า จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้รวบรวมทุกอย่างที่หมีรู้ทั้งหมดให้กับผู้เล่นนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ วิธีการหาหยวนเป่าก็คือ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน หมีได้ทุกวันนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปดูที่ร้านค้ากันเลยดีกว่านะครับ โดยที่ตอนนี้ที่มีขายดีจริงๆจะเป็นเอ่อผลึกเหล็กหลอมนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนผสมในการค้าระดับ เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้ววิธีการทำก็คือใส่สีออฟที่อาวุธหรือเสื้อ เสร็จแล้วก็ไปตีบวกให้หกถึงเจ็ดแต่เป็นไปได้ให้แตกตอนที่บวกเจ็ดบวกเจ็ดก็คือตีบวกเจ็ดไปบวกแปดแล้วแตกมันจะได้ชัวร์ๆสิบ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่จะเอาบวกหกไปบวกเจ็ดก็ได้แต่มันแตกมันจะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ บางทีก็ไม่ออกนะมีก็ทำอย่างเงี้ยแหละ วิธีการทำก็คือไม่มีอะไรครับ ก็เอาอาวุธกับเสื้อไปใส่สีออฟออฟกากๆเลย ออฟออฟออฟแบบกากๆเลยครับ ยกตัวอย่างก็อันไหนดี เออหมีไม่มีตัวอย่างเลยวะหมีทำไปหมดแล้วอะ ก็เอาแบบสรุปง่ายๆเลยก็คือใส่สีออฟครับ เดี๋ยวหมีทำให้ดูนะครับ แต่หมีไม่มีใบตีบวกอะ เอ้ยเดี๋ยว กำลังง่วงได้ใจเลยครับตอนนี้บอกตรงๆ นี่ แล้วเพื่อนๆก็ใส่สีออฟเป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วก็อาวุธต้องเป็นสีแดงเกินเลเวลหกสิบขึ้นไปนะครับ เนี่ยใส่ไปเลยออฟกากเลยใส่สีออฟไปเสร็จแล้วก็มาตีบวก แต่ตีบวกนี่แหละ อันนี้ต้องลุ้นครับ ต้องลุ้นให้มันติดนะ นี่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 มีมีอยู่ครับนี่ เห็นปะเอาไม่มีใส่จะกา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 กเลยเห็นไหมครับ อ่ะเสร็จแล้วก็มาแต่ว่าหมีไม่มีใบ เอ้ยมีนี่หว่าโหแต่ไม่ค่อยอยากใช้เลยว่ะอ่ะอ่ะ ถ้าเกิดจะใช้แบบนี้ก็จริงๆหมีแนะนำให้ตีสดครับ ตีสดหรือจะใช้ใบอะไรก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆครับ อันนี้หมีขออนุญาตตีให้ดู ครับ โอ้โห อาวุธกากากกูยังแตกเลย ดวงสุดยอดไหมล่ะ ถ้าเป็นบวกสามบวกสี่อย่างนี้ไม่ต้องไปใช้นะครับ มันไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้ว ไม่ติดก็กดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ดวงคนอะไรบวกสามไปบวกสี่แตกสามรอบ เอาแตกสี่รอบ เอาเอาสนุกกู เออ เยี่ยมมากเลย โอ้โห ถ้าแบบนี้ เราอาจจะใช้ยานกากก็ได้ครับ เห็นไหมถ้าเกิดตีแตกไปมันจะหายก็ อันนี้เพื่อนๆก็คิดดูดีๆแล้วกัน แต่คือจริงๆสี่ออฟที่เราใส่มันก็หินกากๆมันก็ไม่ได้ลงทุนอะไรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ความเห็นความเห็นส่วนตัวมีนะครับ ติดด้วยแต่แม่งเป็นบวกห้า โอ้โห มันคนมันจะซวย บวกไปอีกดิ แตกก็แตกครับช่างมัน โอ้ยติดเว้ย อะ ไปบวกแปดเลยเหรอ โอ้ตายแล้ว อะไรมันจะซวยขนาดนี้วะชีวิต ถ้าบวกแปดบวกเก้าแตกได้กี่ชิ้นวะ เอออัน คือมันบอกแค่บวกหกกับบวกเจ็ดอะหมีไม่เคยบวกแปดอะเอาเอาหมีลองแล้วกัน แตกอยู่แล้วแหละ แตกแบบเอาเลย เอาคูใส่แบบนี้เลยอะลองดูดิ เออ เรียบร้อยครับ เราได้กล่องมาแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าบวกแปดได้เท่าไหร่ ถ้าติดนี่แม่งเด้งไปบวกสิบเอ็ดนี่ฮาเลยนะ ฮากากเลยอะ อ่านี่ครับเห็นบ้านได้สิบชิ้นเห็นไหมเราก็ไปลงขาย ก็ถ้าเกิดสมมุติเซฟหมีมันก็ ถ้าห้าสิบก็ได้ตั้งห้าร้อยถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเซฟหมีตอนนี้มันประมาณสามสิบ สามสิบห้าก็ได้สามร้อยแค่นี้ครับ ก็เป็นการแปรรูปวัตถุดิบที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนอะไรขายได้อีกก็ไอ้พวกหิน obsidian ย่อยอุปกรณ์เอ่อเครื่องประดับอะไรพวกนี้ก็ขายได้เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ craft แดงนะครับ ไอหินนี่ก็เหมือนกันเนี่ยย่อยมาจากการแยกเครื่องประดับนะครับ ไอ นี่สร้อยคอพวกนี้ก็เนี่ยแยกรูปเครื่องประดับนะครับ ในการย่อยเพื่อนๆก็มันก็ได้จากกล่องอยู่แล้วอะถ้าเกิดเพื่อนๆไปฟาร์ม monster ที่แบบว่า สี่ห้ากองอะวันหนึ่งมีได้ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย กล่องนะมันสบายมากเลย ต่อไปเป็นในส่วนของตอนนี้คือคนใกล้จะเก้าสิบแล้วก็หาของเก้าสิบไปขายครับ เนี่ยหาของเก้าสิบไปขายเนี่ยก็ลงอันละร้อยมันก็ขายได้เรื่อยๆนะ ต่อไปเป็นในส่วนหินเศษพลอยอันนี้ได้จากกิจกรรม เอ่อเติมเงินหรือไม่ก็เป็นกิจกรรมตัดหินก็ได้ครับได้สองอย่างหรือว่าจะซื้อเอาก็ได้ในตลาด และแน่นอนที่ขายได้ทุกวันจริงๆก็จะเป็นในส่วนหินกังฟูครับยี่สิบห้าอันนี้หมีก็ลงหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ อีกชิ้นหนึ่งสุดท้ายเลยก็จะเป็นในส่วนนี้นี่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  การกังฟูเนี่ยสี่สิบเอ็ดขึ้นไปครับขายได้อยู่ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยหมีก็ลงลงขายขายเรื่อยๆทั้งวันหมีก็ได้ไปอยู่ประมาณห้าร้อยถึงพันหนึ่งนะครับ อ่ะคำถามก็คือว่าเอาแล้วเราจะหาหยวนไป เราจะ craft ประดับแดงหรือว่าจะไปตัดหินดีกว่ากัน มีแนะนำให้ไปตัดหินครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปตัดหินเนี่ย มันจะได้เป็นเพชรแดงมาก็กดสุ่มครับ ก็จะได้ในส่วนเศษพลอย แต่คือทำไมหมีแนะนำให้ตัดหินใช่ป่ะ ก็เป็นพวกแบบธาตุไฟธาตุพิษถ้ามาได้ก็ดีครับ แต่ถ้าเออธาตุไฟถ้าได้มาก็ขายก็รวยนะ เออ แต่ถ้าเกิดสมมุติจริงๆที่เราเล็งไว้ก็คือใส่แฟชั่น เพราะว่ากิจกรรมตัดหินเนี่ย เราจะมีโอกาสได้เจ้า อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วมันจะมีให้แลกด้วยเนี่ยครับ นี่ เพื่อนๆก็เปิดตัดหินไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เอ็กซ์ พี เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่สามชิ้นก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นหิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ครับ หลังจากนั้นที่เพื่อนๆเปิดไปแล้วเนี่ย อันนี้ อันนี้ไม่แนะนำให้ไปคราฟแดงก่อน ให้ไปตัดหินก่อน มันคุ้มกว่า แล้วไงต่อก็เปิดครับ มันจะเป็นเพชรแดงเห็นไหมเพื่อนๆก็ได้พลอยมาแล้วก็เอาไปลงขายหรือว่าจะทำไอ้นั่นก็ได้ครับ อะไรนะ ไอ้ประดับแดง เซตประดับแดงแค่นี้ครับ จบแล้ว อันนี้หมีก็แชร์ทุกอย่างที่หมีรู้มาทั้งหมดแล้วแหละ เออ ก็คิดว่าเพื่อนๆสามารถทำตามแล้วก็สายเพื่อสายเติมน้อยเกมนี้อยู่ได้แน่นอนนะ แต่อาจจะต้องแบบ หาช่องทางการขายสักนิดนึง เออ วันนี้เขาวันนี้เขาหาอะไรกันใช่ป่ะ เออ วันนี้เขาค้าอะไรกันอะไรแบบนี้ ก็อย่างที่หมีทำอยู่ตอนนี้นะครับ มันก็ได้ทุกวันอยู่แล้วอะวันละห้าร้อยขึ้นไปอะเออ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็เนื่องจากว่าเพื่อนๆได้หยวนแน่นอนวันละห้าร้อยพันหนึ่งขึ้นไปใช่ป่ะ เพื่อนๆก็จะสามารถเอาหยวนตรงนี้ไปเก็บไปตัดหินทุกอาทิตย์ได้ถูกไหมเพราะว่ามันจะมาเสาร์อาทิตย์เราก็เก็บห้าวันใช่ป่ะ สมมติมีห้าวันอ้าว ห้าวันวันละห้าแล้วก็สองพันห้ามีก็ไปตัดหินก็ได้เยอะถูกป่ะหรือว่าอาจจะโชคดีวันละพันห้าแล้วก็ห้าพันมีก็ไปตัดหินรัวๆเลยเห็นไหมครับสักวันเดี๋ยวก็ เอ็กซ์ พี สามารถครบได้แน่นอน สิบเปอร์เซ็นต์ สามชิ้น เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมันเปิดอีกสองก็อาจจะใส่เจ็ดเจ็ดไปแล้วแต่ดวงเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำเซต เซตเจ็ดสิบ เครื่องประดับด้วยครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือยังไง มันได้ เอ็กซ์ พี ไงมันก็คุ้มมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ โอ้ยง่วงนอนมากเลยเดี๋ยวต้องไปนอนละ กำลังจะร่วงเลยนะครับตอนนี้ เซตเจ็ดสิบห้าไม่ใช่ครับต้องทำเซตเจ็ดสิบเด้อ นี่เซตเจ็ดสิบครับเห็นไหมใส่สี่ชิ้นไอ้ เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อใส่สี่ชิ้นเนี่ยมันจะบอกว่าเปลวเพลิงมังกรเนี่ยมันจะตีเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทำห้าชิ้นเนี่ยมัน เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆเลยมันก็จะบวก status ทำให้เราเล่นง่าย ก็มีรวบรวมทุกอย่างและที่หมีบอกได้คือการหาหยวนเป่าวันละห้าร้อยถึงพันหนึ่งแล้วก็พอเก็บหยวนเป่าไปเรื่อยๆเสร็จแล้วทำอะไรก็ไปตัดหินก่อนเผื่อได้ เอ็กซ์ พี เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มายัดรูให้หมดและและและเราอาจจะได้หินพิษกับไฟไปขายก็รวยครับแล้วก็ เออเป็นในส่วนอะไรเป็นในส่วนพอเราได้ เออเพชรแดงมาเราก็ไปย่อยถูกไหมครับเอ้ยเราเราก็ไปเปิดมันก็ได้เพชรพลอยแล้วเราจะไปขายหรือไปทำเซตเจ็ดสิบก็ได้แต่แนะนำให้ทำเซตเจ็ดสิบ ทำให้ครบห้าชิ้นเลยครับแค่นี้ก็จบแค่นี้ก็จบเกมแล้วสายฟรีสายเติมน้อยทุกคนเล่นได้แน่นอนอาจารย์หมี confirm อ่าเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เร็ว Yulgang มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ